ต่อธนภพยกวันเกิดเป็นวันแห่งความรัก นายณภัทรเผยสถานะตอนนี้เรียกแฟนได้แล้วมั้ง ป๊อปโชว์วันนี้พบศิลปินวงทรีโอน้องใหม่ ATK ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันอังคารนะครับ แล้วก็เป็นวันแห่งความรักด้วยที่หลาย
ใช่แล้ว
ๆ คนก็เรียกว่าอยากจะหลับข้ามวันไปนะฮะแต่ว่า
ไม่แต่หลายคนเขาก็อยากฉลองไง
ก็จริง ๆ แล้วมันเหมือนสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาอาจจะทำให้เราอั้นๆหน่อย อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม
ปีนี้ก็จัดเต็มแต่ยังไงก็อย่าลืมป้องกันควบคุมความเสี่ยงด้วยก็แล้วกันนะครับ
ถูกต้องชุดของเราวันนี้ก็เลยมาแบบแดงตะโกนเลยนะคะ แล้วก็ช่วงแรกของเราเนี่ยรวบรวมข่าวความรักของดารามาให้คุณผู้ชมได้แบบว่าฟินจิกหมอนกัน
ครับ อืม
ข่าวแรกค่ะ คุณปอยตรีชฎาต้องขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าล่าสุดค่ะทางเพจบ้านอาจ้อนะคะ ออกมาบอกว่าตอนนี้คุณปอยเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
ว้าว
นี่มีการเปลี่ยนนามสกุลต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะคะ แล้วก็มาใช้นามสกุลของคุณสามีอย่างคุณโอ๊คภัควานั่นเองค่ะ โดยเมื่อวานนี้คือ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ร้านดังก็คือร้านของทางครอบครัวเนี่ยคุณโอ๊คภัควาหงหยก โพสต์ภาพทายาทของร้านนะคะ แล้วก็นักแสดงสาวอย่างคุณปอยตรีชฎา กับการ์ดงานฉลองวิวาห์ของทั้งคู่ พร้อมเผยว่าพร้อมกว่านี้ไม่มีละงานแต่งลูกบ่าว เราบอกเด็กๆ2คนว่างานนี้เป็นงานของลูกไม่ใช่งานของใคร2คนตัดสินใจกันเองเลย ก่อนจะเผยโมเมนต์หวานของลูกชายแล้วก็สะใภ้คนสวยนะคะ พร้อมบอกข่าวน่ายินดีต้อนรับวาเลนไทน์ 2023 บอกว่ายินดีต้อนรับตรีชฎาหงโยก
อืม
นี่ปอยตรีชฎานะคะ สู่บ้านอาจ้อนะลูก วันนี้บอกมาว่าน้องปอยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะ ที่นี่ฝึกเรียกนะจ๊ะอาม่าอามะนี่เขาก็มีการเขียนแซวกันไปนะคะทีนี้แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความยินดีมากมายเลย รวมถึงรายการของเราก็แสดงความยินดีกับความรักคุณปอยตรีชฎาแล้วก็คุณโอ๊คด้วยค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าหวานฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่สุดหล่อคนนี้นะฮะเรียกว่าเป็นข่าวทุกปีในช่วงวันแห่งความรักนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็นประเด็นอะไร แต่มันคือวันเกิดของเขา หนุ่มต่อธนภพนั่นเองนะฮะก็คือเรียกว่าไม่รู้จะ hap อะไรก่อนดีระหว่าง Happy Valentine หรือว่า Happy Birthday นะ ต่อก็เหมือนแบบไปออกงานอีเวนต์พอดีใช่ไหมก็นักข่าวไปเจอนะฮะ เจ้าตัวก็บอกขำๆถือเป็นเรื่องน่ารักวันหนึ่งได้ตั้ง 2 โอกาสเลย แต่ยังคงคอนเซปต์ขอทำงานก่อนก็แล้วกัน ฉลองเนี่ยเอาไว้ที่หลัง เรื่องความรักตอนนี้ยังรักกันดีเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีเวลาให้กันด้วยนะครับ คือสามารถ balance ชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็บอกว่าจะขออัปเดตเรื่องหัวใจอีกทีเนี่ยตอนมีครอบครัวเลยก็แล้วกัน
ก็รู้สึกเท่เป็นพิเศษ เหมือนคนทั้งโลกอวยพร ผมว่าปกติจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าคน ทั้งโลกต้องอวยพรเราแน่ๆเลยแต่จริงๆคือเขาอวยพรคนรักเขาคือพอมันเป็นวันเกิดผมผมไม่มีทางพูดว่าผมไม่ชอบวันเกิดตัวเอง คือมันก็คือวันที่ดีเสมอนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้ความสำคัญวันพิเศษขนาดนั้นอยู่แล้ว
มาต่อเลยที่พ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้แล้วกันเรียกได้ว่าคลั่งรักแล้วก็แฟนคลับคลั่งฟินกันสุดๆเลยสำหรับคุณนายณภัทรค่ะตอนนี้ก็มีอาการเขินนะหลังจากถูกนักข่าวถามว่าอินกว่าหรือเปล่าที่ร้องเพลงประกอบละครที่ใบเฟิร์นน่ะเล่นเป็นนางเอก นี
ส่วนนี้ดอกไม้
่ ซึ่งเขาก็มี moment ให้เราได้เห็นกันไงในวันก่อนวันวาเลนไทน์เพราะว่าเขาฉลองล่วงหน้าพวกเราไปประมาณ2วันเพราะเห็นว่าวันวาเลนไทน์เขาอาจจะไม่ว่างไง
ครับ และเขา อ๋อก็ล่วงหน้าไปหน่อย
ก็เลยมีการเนี่ย
โอเค
มีการโทงการแท็กกันไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งน้องนายเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนร้องเพลงนี้ภาพนางเอกลอยมาเลยนะ
ครับ ฮะ
ในเรื่องเนี่ยเขาชื่องามก็งามเหมือนชื่อแต่ตัวจริงงามมากกว่าชื่ออีกครับทำเอานักข่าวเขินไปตามๆกันเลยนะคะส่วนที่เราบอกว่าน้องนายคลั่งรักหรือเปล่าเขาบอกว่าคิดว่ามันพิเศษแล้วก็มีความสุขตลอดตั้งแต่เขาเข้ามาด้านพรีวาเลนไทน์ก็เป็นวาเลนไทน์แรกที่ได้อยู่กับเขาก็ดีครับน่ารักมากๆเลยเราไม่ได้ถือว่าวันพิเศษจะต้องเป็นวันที่14เป๊ะๆเราสะดวกวันไหนก็ไปกินข้าวกันด้วยกันอยู่แล้วค่ะส่วนเมื่อวานก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะมานั่งกินข้าวด้วยกันต่างคนนะต่างก็เตรียมของขวัญมาแลกกันด้วย
ฮะ
มันก็ไม่คาดคิดว่าเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน ในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ได้ของขวัญรู้สึกว่า มันบ่งบอกถึงตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆเลยไม่มีในจดหมายนะ แต่มื้อหวานของหวานของเขาก็อร่อยมากนะ <laughs> ของหวานเขาก็ดีมากเลยเมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกันก็ ไม่ใช่ก็ เราก็รู้สึกเหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเรา treat กันและกันแล้วก็ให้ความสำคัญกันและกันแค่นี้ผมว่ามันก็ เพียงพอ
เมื่อกี้น้องนายเขาบอกอะไรอร่อยนะ
ของหวาน
ของหวานเขาอร่อยมากผมก็ได้ยินแต่เขาอร่อยมากก็ไม่รู้อะไรอร่อย่
ใช่ ไม่ใช
นะครับมากันที่อีกหนึ่งคนเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองถึงแม้ช่อดอกไม้จะใหญ่แค่ไหนก็ต้องยอมให้กับความทุ่มเทในการเซอร์ไพรส์แบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะของฝ่ายชายก็คือคุณ นิกนั่นเองนะฮะวันเกิดของสาวเกรซช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกแฟนหนุ่มซุ่มเซอร์ไพรส์แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน
ค่ะ
ไม่รู้ตัวจริงเหรอแต่เขาบอกว่าจับโป๊ะได้ไง
เขาบอกว่า จับโปะได้จ้า
จากคนรอบข้าง แล้วก็บอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเหมือนคนอื่นเขานะครับก็ขอเป็นนักร้องสาวพราวเสน่ห์แบบนี้ต่อไป
อืม
ก็เลยไม่ได้คิดว่านางจะเซอร์ไพรส์จริงๆ ปรากฏก็คือใช่เลย ก็คือชื่องานก็คือ didn't know party จาก I don't know ก็คือ Grace didn't know เขาก็รู้สึกว่าเอออยากทำให้เราประทับใจในทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมารอดูกันค่ะ ปีนี้ฉันจะไม่เสียรู้เขาอีกเด็ดขาดวาเลนไทน์ยังไงอะยังไงอะกินข้าวหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าตาเธอคิดบ้างสิฉันก็เลยเอาก็ใช่ก็ถูก ก็จริงเดี๋ยวแต่ก็ตรงนี้คิดไม่ออกอ่ะก็คงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติแหละค่ะ คงไม่ได้มีอะไร ไม่เซอร์ไพรส์หรอกวาเลนไทน์เป็นอะไรที่ไม่ค่อยอินกันค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบอินวันเกิดกันมากกว่าถ้าที่สังเกตว่าที่ผ่านมาวาเลนไทน์ก็จะแบบสบายๆเฉยๆกินข้าวเฉยๆทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงแรกเราสรุปคนมีความรักไปแล้วช่วงหน้าเรามาดูคนโสดกันบ้างดีไหมพี่อู
เหรอ
มันจะได้เท่าเทียมไงเผื่อ
เขาเรียกว่าตัดเลี่ยนหน่อย
ตัดเลี่ยนนิดหนึ่งนะคะช่วงหน้าติดตามกันเห็นว่าคุณปรางกัณรันเนี่ยโสดในรอบ10 ปีความรู้สึกเธอจะเป็นยังไงติดตามค่ะ
ครับ กลับมาในช่วงนี้นะฮะ เห็นหัวตัวเอง
อะไรติดหัวเนี่ย
เห็นหัวตัวเองในจอเมื่อกี้สไตลิสต์ของเรารู้สึกว่าหัวใจผมมันน้อยไป
ก็เลยเพิ่มหัวใจให้ที่ผมนิดนึง
อยากให้กลายเป็นคนหลายใจก็แบบนี้แหละ feel มันคล้ายๆกับเราไปเดินลอดซุ้มแบบสอยดาวอะไรแบบนี้แล้วแบบมันติดหัวมานะอ่ะช่วงนี้ตัดเลี่ยนกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงที่แล้วนี่มัดรวมความหวานของ
ค่ะ คู่รักดารา
คู่รักดารานะครับช่วงนี้หนึ่งคนที่โอ้โหต้องบอกว่าเขามีคนรักมายาวนานถึง10 ปีและปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่กลับมาโสดครั้งแรกในรอบ10 ปีด้วยสำหรับปรางกัญญ์ณรัณนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าถือเป็นแบดวาเลนไทน์หรือเปล่านะเพราะว่านี่ก็คือต้องอยู่คนเดียวเธอเองยอมรับว่าเหงาสุดๆนะครับนอกจากไม่มีใครยังไม่มีงานในวันนี้ด้วยอะ
อันหลังอะเอ็มว่าเจ็บกว่าอันแรกอีกนะ
อันแรกเนี่ยน้ำตาคลอคลออันหลังนี่น้ำตาเล็ดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่านอกจากไม่มีใครแล้วงานก็ไม่มีก็เลยเหมือนแบบต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ
โอ้โห
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้คนเดียวขนาดนั้นเพราะว่าก็ยังมีครอบครัวนะแล้วก็ร้องเพลงเลือดกรุ๊ปบีอยู่บ้าน แต่ปรางก็จะร้องท่อนไหนอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังกันฮะ
เพลงอะไรดีอ่ะ เพลงเศร้าๆรับวาเลนไทน์หรอ เลือดกรุ๊ปบีไง ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ ใช่แล้วปกติเราก็จะไปดินเนอร์ปกติทุกคนก็จะไปดินเนอร์ใช่ไหมแล้วปีเนี้ยเราก็แบบ ก็ภาวนาให้มันมีงานเราจะได้แบบดูแบบอ๋อติดงานเดี๋ยวถ้ามีคนมาถามว่าวาเลนไทน์ไปไหน อ๋อไม่ว่างติดงานอันนี้ว่างด้วยทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่กับที่บ้านก็อาจจะด้วยคือคนส่วนใหญ่ก็จะชอบคิดว่าเราจะต้องมีคนจีบเยอะมากๆแน่ๆเลยแต่ความจริงคือเราไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะที่เหมือนที่หนูบอกไงว่าพ่อหนูเครียดเลยนะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านกับหนูเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะคุยโทรศัพท์อะไรกับใครเขาจะดูออกไงถ้ามีคนมาจีบหรืออะไรเงี้ยไม่มีเป็นศูนย์เลยค่ะ
แต่สาวสวยแบบนี้โสดได้ไม่นานหรอกเหมือนอีกหนึ่งคนต่อจากนี้ค่ะ
ครับ
คุณมาริยามาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่าวาเลนไทน์นี้มีนัดแล้วนะจ๊ะ
อุ้ย
แต่มานัดกับใครเดี๋ยวฟังดูนะคะคืออย่างนี้คุณมาริยาเขาหวนกลับมาร้องเพลงอีกครั้งสำหรับมาริยาพูลเลิศลาภพร้อมกับนางงามสวยทั้งสองท่าน
ฮะ
อย่างน้ำตาลชลิตาแล้วก็แนทอนิพรกับเพลงที่ชื่อว่าโอเคไหมนี่หลังจากที่มีเพลงออกมารวมถึงไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะเขาก็
รายการอะไรเนี่ย
ร้องข้ามกำแพง
โอ้
คุณก็ส่งมาดีจริงเลย
ครับ
เขาก็มีการแบบแฟนๆจับจิ้นนี่หลังจากที่ภาพนี้ออกไปเทปออกไปนะคะกับผู้รักษาประตูทีมชาติอย่างคุณตองกวินนั่นเอง โดยเธอก็บอกว่ากวินเนี่ยเป็นคนน่ารักมาก เป็นคนเก่งหลายด้านด้วย ถ้าถามว่าสเปคไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับใครที่ชอบก็คอยจิ้นเนี่ยเธอบอกว่าก็อยากให้เชียร์ต่อไปนะ แต่ส่วนตัวตอนนี้ขอใช้ชีวิตโสดก่อนและที่เอ็มบอกไปเมื่อกี้หากใครสงสัยว่าวาเลนไทน์เธอมี plan นำอะไร เธอบอกว่ามีนัดแล้วจ้า มีนัดตรวจสุขภาพกับหมอสูจ้า
อืม
ก็เชียร์ไปค่ะ
แล้วยังไงมันเชียร์ขึ้นไหมคะมาริยา
เชียร์ขึ้นหรือเปล่าก็ต้องเชียร์ต่อไปค่ะ <laughs> อ๋อพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เจอกันแค่วันงานนั่นแหละค่ะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมาก เขาก็พาคุณแม่มาด้วย ซึ่งแบบคล้ายๆเราเลย เราก็ชอบพาแม่ไปทุกๆที่อะค่ะ ก็เลยเห็นว่าคนนี้แบบจิตใจดี ร้องเพลงเก่ง เล่นกีฬาก็เก่งก็ very แบบ very เป็นสเปคเราหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นค่ะ คือเราไม่ได้เรายังไม่รู้ที่ว่าเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมีคู่รักก็ได้ เราควรที่จะรักตัวเองดูแลตัวเอง ถนอม relationship ที่เรามีอยู่ในชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อน
แสดงว่าจิ้นได้ลุ้นได้
ครับ
แต่คำตอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตาม
ถูกต้องนะฮะช่วงนี้ทักทาย
ค่ะ
FC น้องเอมนะฮะเข้ามาเหนียวแน่นเลยคุณติ๊กติ๊กกี้นะครับบอกว่าสุขสันต์วันแห่งความรักด้วยคุณพีสุรีก็มาประจำนะฮะแล้วก็คุณสิริมานะแล้วก็คุณฝ้ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่งใจให้กับทุกคนเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกับศิลปินของเรา
ใช่ค่ะ
ATK รัก2ขีดจะเป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ มาครับอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะช่วงนี้ Pop Show ของเรานะน้องเอมขำอะไรครับขำหัวผมนะ
ค่ะนิดนึง
คุณยังไม่หยุดขำอีกนะป๊อปโชว์วันนี้ต้อนรับศิลปินเป็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่แต่ความสามารถผมเชื่อว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะต้อนรับเลย
ใช่
ATK สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับน้องๆ ATK เข้าสู่ Pop News Daily นะคะก่อนอื่น
ขำหัวเราไม่ดูหัวตัวเองเลยนะ
แหม ก่อนอื่นให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่าก่อนจะมาแวะแซวทรงผมพี่อู๋เชิญเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม AI นะครับ
สวัสดีค่ะ ที่แตมค่ะ
สวัสดีครับเคเคนนี่นะครับ
อ๋อ
และพวก
ATK มาจาก
อุ๊ยขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
อุ๊ยขอโทษครับ
และพวกเราคือ
ATK
ATK
โอเค
เชิญค่ะ
ต้องขอโทษด้วย
เขามี แบบแนะนำเป็นแบบวงขออภัยแทนพิธีกรของพี่ด้วยนะคะ
ครับผมต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า
วันนี้
ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะชื่อวง ATK เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาหรือเปล่าวันนี้อ๋อแล้วก็คือเป็นชื่อย่อของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
แต่ละคนคือเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่นะคะอยากจะทราบว่าน้องๆอายุเท่าไหร่กันบ้างอ่ะ
เรียงทีละคนเลยไหม
โอเคก็ AI นะครับตอนนี้14ครับ
เด็กสุดเลย AI ส่วนแตมก็ 18 ค่ะ โตสุด
ค่ะ
ของเคนนี่17นะครับ
โอ้แล้วทั้ง3คนมารวมตัวกันได้ยังไงคะข้ามเรื่องอายุของพี่เอ็มไปเลยดีกว่านะคะ3คนมารวมตัวกันได้ยังไง
แล้วพี่เอ็มเท่าไหร่นะ
ก็ที่จริงพวกเราก็ออดิชั่นเข้ามาในค่าย Club After Class ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันค่ะ แล้วทางค่ายก็กรุ๊ปพวกเราให้อยู่ด้วยกันตามที่แบบ character ที่น่าจะอยู่ด้วยกันได้มีความสนุกสนานอะไรประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าเพิ่งเจอกันตอนเข้ามาอยู่ในค่าย
ใช่ครับเพิ่งมาเจอกันตอนอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อดิชั่นครับ
แล้วทำงานด้วยกันยากไหมคะเพราะว่าเราต่างคนต่างมาเลยอ่ะ
ไม่ยากครับเข้ากันได้
ใช่หรือเปล่า
ไม่ได้กัดฟันพูดเนาะ
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่ยากหรอกค่ะ ก็ช่วงแรกก็ต้องปรับจูนให้เข้ากันหน่อย แต่พอเข้ากันได้แล้ว พวกเราก็ชอบสิ่งเดียวกันแล้วเราก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ มันก็ส่งเสริมกันไป
แล้วการออดิชั่นเผื่อน้องๆคนอื่นเขาดูอยู่เราส่งออดิชั่นเข้ามาหรือว่ายังไงกันบ้างคะ AI ล่ะ
ของ AI จริงๆแล้วจะแตกต่างจากพวกเขาหน่อยนิดนึงก็คือ มีน้าที่รู้จักคนในค่ายแล้วเขาก็แบบชวนผมไปออดิชั่นเลยผมก็แบบชอบเรื่องเพลงอยู่แล้วแล้วก็อยากเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้เลยก็ลองไปออดิชั่นดูแล้วก็ผ่าน
ค่ะก็ถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มที่2ถูกไหมในค่าย Club After Class
จริงๆ พวกเราปล่อยเป็น unit ที่ 5 ของค่ายค่ะ แต่ว่าแบบเป็นวงที่ 2 ของค่ายที่มีสมาชิก 3 คนเป็น trio
ครับผม
โอ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างน้องแตมเข้ามาได้ยังไงที่บอกว่าวิธี
้
อ่า
การมันแตกต่าง
ของแตมก็คือส่งเรียกว่าไงดี มีเพื่อนที่แบบรู้จักกับค่ายนี้ก่อน แล้วเพื่อนเขาก็ขายโปรไฟล์เราด้วย IG อะค่ะให้พี่ทีมงานดู พี่ทีมงานก็สนใจ ก็เลยทักเรามาผ่าน IG ว่าเอ้ยมันลองมาออดิชั่นกันหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็มาแล้วเขาก็ถูกใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อของน้องแตมเนี่ยเป็นมาทางเพื่อนของน้อง AI เนี่ยมาทางคุณอา
คุณนะ
คุณน้าใช่ไหมแล้วก็คนสุดท้ายล่ะน้อง
ค่ะ
ของผมจะเป็นเขาทักมาทางโซเชียลมีเดียครับผมให้ผมมาออดิชั่น
เคนนี่อ่ะ อุ้ยอันนี้เขาทักมา
แสดงว่าเดี๋ยวนี้เราต้องทำโปรไฟล์โซเชียลมีเดียเราเหมือนเป็นขายงานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาใครมาส่องจะได้เห็นว่าแบบเราทำอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ IG สำคัญมากจริงๆ
ไอจีสำคัญมากแล้วพูดถึงมิวสิกวิดีโอดีกว่าถ่ายทำกันนานไหมสำหรับเพลงนี้
โอ้ ข้ามวันเลยค่ะ เริ่มประมาณสัก8 โมงเสร็จตี 3
ฮะ
จริงค่ะ ยาวๆเลย
ว่ากี่ชั่วโมงคือเกิน 12 ไปอีกนะ
เกินค่ะ
มันมีเหตุผลไหมทำไมถึงถ่ายกันนานมากสำหรับ MV ตัวนี้
ก็คือเคนนี่เนี่ยมาช้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เฉลยทำไมคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มีการเต้นด้วยใช่ไหมในเพลง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มันถือว่าเป็นการถ่ายงานครั้งแรกของพวกเราด้วยเปล่าที่มันใช้เวลานานขนาดเนี้ย
อืมใช่ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นแบบงานที่จริงจังขนาดนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เหมือนตัว detail งานก็เยอะด้วย แล้วก็ตัว location มันก็มีความยากต้องเซตใหม่ทุกๆ scene ที่เราถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างกินเวลาหน่อย
และอย่างคอนเซปต์ล่ะเพลงนี้ทำไมมันเป็นเล่าถึงย้อนเวลาอะไรเงี้ยเหรอคะย้อนเขาเรียกว่าย้อนวัยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็คือจริงๆตัว MV เนี้ยค่ะ มันก็จะเริ่มจากที่แตมอะนั่งดูรูปพี่นายเป็นพี่อีกคนหนึ่งในค่าย แล้วก็เกิดอาการตกหลุมรักขึ้นมาแล้วก็
อ๋อน้องนายที่มารายการเราอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ค่ะที่เพิ่งปล่อยเพลงไป ใช่คือมันเหมือน MV พี่แตม MV ของพวกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องราวก่อน MV พี่นายค่ะ คือแตมดูรูปพี่นายแล้วก็อยู่กับเทปนั้น มันก็เลยดึงดูดให้แตมย้อนไปในยุคที่พี่นายอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วก็เกิดเรื่องราวต่าง
คือถือว่าเป็น MV ที่มี story ก็คือดู MV ต่อกันได้เลย
ๆใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ต่อเป็นหนังได้เลย
อ๋อของในค่ายนะคะมีซีนไหนที่เคนนี่ประทับใจไหมใน MV
ก็เป็นซีนที่แบบว่า put your hands up ครับ ที่แบบไฟมันจะกระพริบกระพริบปิ๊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 บ
อ๋อเป็นเรารู้สึกว่าการทำงานเพลงนี้มันคุ้มค่าไหมพอเห็นออกมาตัดเสร็จต่างๆตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะครับคุ้มมากเลย รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
ซึ่งเห็นว่าในวงคุณผู้ชมมีหนึ่งคนที่แบบร้องแรปได้ด้วยใครแรปได้ยกมือขึ้น
นี่
โชว์พี่ซะหน่อย
เ
เมนแรป
ไหม
มื่อกี้นิดนึงทีมงานกระซิบมาว่าคุณน้าที่ว่าเนี่ยคือน้าโทนี่รากแก่นใช่ไหม
โทไหนคะ
อืม ไม่ค่อยใช่ครับจริงๆแล้วเป็นนากิ่ง
อ้าวทีมงานยังไงครับเนี่ย ปล่อยผ่านไป
จริงๆเขาเป็น
ไม่แต่ก็รู้จักกัน
จริงๆน้องเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานแต่ไม่ได้เป็นแบบเส้นสายอะไรขนาดนั้นจะเป็นคุณน้าอีกหนึ่งคนโอเคอ่ะถ้างั้นโชว์เลย
กลับมาเรื่องแบบแรปโยหน่อยดีกว่า
แรปดีกว่ามา
เราสามารถแรปโชว์นิดนึงได้ไหม
โอเคแล้วก็ท่อนติดไม่ติดแล้วกันครับ
โอเค
หนึ่งสองสามติดไหมติดทรงแบบเนี้ยผมไม่น่าจะติดอาการแบบเนี้ยมันก็แค่ panic ตูจะเดินมายังไม่ทันสะกิดกูจะติดหามติดเชื้อพี่
เออ Panic
นี่ไม่ธรรมดานะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันเต็มๆท้ายรายการด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทั้งคู่ทั้ง3คนฝากผลงานหน่อยก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นก็ฝาก MV รักสองขีดด้วยนะครับดูได้ทั้ง
ครับ
YouTube Club After Class
ฟังได้
ทุก streaming platform นะครับ
เย
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝาก
้
TikTok Challenge ของพวกเรานะคะ รัก2ขีด Challenge ไปตามเต้นกันได้ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ Club After Class Music Social Media ทุกช่องทางค่ะ
โอเค
นี่
วันนี้เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยโชว์ของน้องๆจะโชว์ทั้งร้องแล้วก็เต้นในรายการของเราเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่แวะมาพูดคุยกันคราวหน้าถ้ามีซิงเกิลต่อไปก็เรียนเชิญอีกนะครับ
ได้เลยค่ะยินดี
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับผม
มากๆค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
เดี๋ยววัน
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะ
นี้ยกโชว์ให้กับ ATK นะฮะกับรัก2ขีดเรา2คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย
ความรักมันคืออะไร อาการมันเป็นยังไง เดี๋ยว love เดี๋ยว cry Tell me why ความรักมันคืออะไรทำไมกระวนกระวายเดี๋ยว sad เดี๋ยว fine Tell me why
ก็เธอเป็นใครกันเรามาชิดใกล้ๆอย่างงั้นไปจะไประวังนะท่านเธอชอบมาฟันก่อนเขาไม่มองตาไม่ให้ใกล้กันไปนะเธอยังคอยเยี่ยมมาอย่าตกฉันเลยได้โปรด ติดไม้ติดทรงแบบเนี้ยผมไม่น่าจะติดอาการแบบเนี้ยมันก็แค่ panic จะเดินมายังไม่ทันสะกิดก็จะติดถ้าผมติดเธอผิด
ใจมันเริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอก็ตัวที่ไหนฉันไปฉันไปด้วยนะ แค่เต็มสองขีดเธอและคิดไง ติดใจเธอง่ายง่ายห้ามทิ้งฉันไปด้วยนะ
ทำเป็นมาทำเหมือนทำเป็นทำเป็นทำเป็นอื่นทำเป็นทำเป็นทำเป็นยืนคอยวนเวียนมา touch ใจก็เธอมานัวเนียคอยมาทำให้ใจนั้นเพลียเธอและเธอต้องเข้ามาเคลียร์มารักษากันใกล้ใกล้
คิดผิดตอนนี้มันเริ่มเหมือนจะติดอาการมันคล้ายๆ panic ยังเธออันตรายเหมือนโควิดไม่ติดไม่ติดอย่าติดดูดิแล้วเธอยังจะเข้ามาอีกหัวใจมันเริ่มขึ้นสองขีดแบบนี้คงไม่ใช่ panic มันติดมันติดเธอผิด
ไม่ติดทรงแบบเนี้ยผมไม่น่าจะติดอาการแบบเนี้ยมันก็แค่ panic ดูเธอเดินมายังไม่ทันสะกิดกลัวจะติดถ้าผมติดเธอผิด
ใจมันเริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอก็ตัวที่ไหนฉันไปฉันไปด้วยนะ แค่เต็มสองขีดเธอและคิดไง ติดใจเธอง่ายง่ายห้ามทิ้งฉันไปด้วยนะ ความรักมันคืออะไร อาการมันเป็นยังไง เดี๋ยว love เดี๋ยว cry Tell me why ความรักมันคืออะไรทำไมกระวนกระวายเดี๋ยว sad เดี๋ยว fine Tell me why ใจมันเริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอก็ตัวที่ไหนฉันไปฉันไปด้วยนะ แค่เต็มสองขีดเธอและคิดไง ติดใจเธอง่ายง่ายห้ามทิ้งฉันไปด้วยนะ